สวัสดีค่ะ PimChaya In อเมริกา มาแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ ขับรถไปด้วยกันนะคะ เราเราจะไปเติมน้ำมันนะคะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบๆ รอบๆเมืองกันนะคะ อันนี้อยู่ที่เมือง Atlanta รัฐจอร์เจียนะคะ ก็ ก็จะประมาณเป็นหัวเมือง หัวเมืองทางตะวันออกเฉียงตะวันออกเฉียงใต้เนาะของ ของอเมริกานะคะ ก็ ดูถนนดู ออฟฟิศดูบ้านเมืองเขาก็จะประมาณนี้ ที่ถนนที่เราอยู่ตอนนี้เป็น ถ้าเป็นถ้าเทียบกับกรุงเทพก็จะมาเป็นปริมณฑลนะคะ ก็คือ ที่อเมริกานี่นะคะ พื้นที่เขาใหญ่มาก นะคะ เพราะฉะนั้น พื้นที่ของการอยู่อาศัยเนี่ย ก็ก็ไม่แออัดนะ ก็ไม่แออัดเนี่ยเนี่ยเขาเรียกคอนโดนี่กำลังสร้างใหม่ เพราะว่าเมือง Atlanta เนี่ยเป็นเมืองที่ เอ่อไม่ค่อยหนาวมาก ไม่มีพายุหนักๆนะคะ หิมะไม่ตกหนักๆนะคะ ก็เป็นเมืองที่ ที่ที่น่าอยู่ แล้วก็เศรษฐกิจก็คือค่าครองชีพเนี่ยไม่ไม่สูงมากจนเกินไปนะคะ ตอนนี้คนย้ายมาเยอะมาก ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นร้านขายรถนะคะ เขาก็จะเป็นโซนขายรถก็คือ ก็คือขายรถนะคะ เป็นโซน เป็นโซน นะ แล้วก็ ถนนทั้งถนนนี้นะคะ มี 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 dealer รถยนต์นะคะ ยาวไปเลย น่าจะเป็นสิบ สิบกิโล นะ ก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับยางรถยนต์ รถยนต์ที่ เป็นที่ซ่อมรถอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ พวก car care car wash แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แล้วก็ เส้น เส้นนี้ยาวไปเป็นสิบกิโลเลยนะคะ ดูถนนหนทางของเขาก็คล้ายๆกับ คล้ายๆกับบ้านเราเนาะ แต่ว่าเขามีระเบียบ ระเบียบมากๆเลยนะคะ กับการขับรถ หมายถึงว่า เพราะว่าค่าปรับมันแพง ถ้าเกิดเจอเจอใบสั่งนี่ก็ ใบสั่งหนึ่งนี่ก็ประมาณ หกเจ็ดพันอย่างเงี้ยค่ะ ถึงหมื่นเลย เนาะ เพราะฉะนั้นคนที่นี่ รถเยอะก็จะใช้ เอ่อ แต่ใช้รถระวัง อ่ะ โอเค เรามาถึง ปั๊มน้ำมันแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือ เอ่อ เป็น เป็นระบบแบบว่า อิเล็กทริ อิเล็กทรอนิกส์หมดเลยนะคะ น้ำมันเขาที่นี่เขาก็จะเป็นแกลลอน ไม่ใช่เป็นลิตรเหมือนบ้านเราเนาะ เออ เป็นแกลลอน อันนี้เราก็จะต้องเอา เอาบัตร บัตรเครดิตเราเข้า แล้วก็ทำรายการเหมือน เหมือนตู้ เอ ที เอ็ม อะค่ะ กด กด กดว่าจะเอาเท่าไหร่ แล้วเราก็ เห็นไหมคะ ก็ต้อง ยก เอ่อ ที่เติมนะคะ ไปเติมเอง แบบนี้ ไม่มีพนักงานเลยค่ะ ไม่มีพนักงานเลย เราต้องบริการตัวเองนะคะ แล้วก็ใน ในร้าน เอ่อ เอ่อ ในปั๊มก็จะมีร้านสะดวกซื้อ ปั๊มน้ำมันภาษาอังกฤษเขาจะเรียก gas station นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในร้าน เอ่อ สะดวกซื้อด้วยนะคะ ถ้าบ้านเราก็จะเป็นเซเว่นใช่ไหมคะ ทุก ทุกปั๊มเลย แต่ที่นี่แต่ละปั๊มเนี่ย ในร้านก็จะแตกต่างกันไป ไม่ ไม่ได้เป็นแฟรนไชส์เหมือนบ้านเรานะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน อ่ะ ปั๊มนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เราจะเข้าไปดูกันว่า มีอะไรบ้างข้างใน โอเค ไปกันเลย ทาดา ก็จะคุ้นๆเนาะ <laughs> ก็จะคุ้นๆ มีตู้ เอ ที เอ็ม มีน้ำต่างๆนะคะ มีไวน์ด้วย มีเบียร์ มีไวน์ ที่นี่ เอ่อ ไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่อง เอ่อ เรื่อง เรื่องเบียร์ เรื่องไวน์เนี่ยถูกนะคะ อันนี้เป็นมักกะโรนีแอนด์ชีสนะคะ เด็กๆชอบมาก ชอบมากๆ แล้วก็ เอ่อ มี snack ต่างๆนะคะ เบียร์ไวน์ประเทศนี้นี่คือกินเป็นน้ำเลยนะคะ <laughs> เขาไม่ชอบกินน้ำเปล่า เขาจะชอบกิน กินน้ำที่มันมีรสชาตินะคะ อันนี้เขาเรียกว่า wrap wrap snack นะครับ อ๋อ แอตแลนตานี่เป็น เป็นเมืองคนผิวสีนะคะ แอฟริกันอเมริกันเยอะมาก แล้วเขาก็จะเป็นนักร้องแรปเปอร์อะไรกันเนี่ย แล้วมี มีแบรนด์ขนมเป็นของตัวเองเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะคนที่นี่เขาจะชอบดื่มเครื่องดื่มที่เป็น energy drink หรือเหมือนเครื่องดื่มชูกำลังอะค่ะ แล้วก็มีโปรตีน เขาจะชอบดื่มโปรตีน แล้วเขาก็จะชอบแบบว่าทาน อันนี้เขาเรียกว่าโปรตีนบาร์นะคะ ข้างล่าง แล้วก็ข้างบนจะเป็นคุกกี้โปรตีนค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเบอร์เกอร์นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นอาหารพื้นเมืองของเขาเลยนะคะ เบอร์เกอร์เนี่ย แล้วก็มีแซนด์วิช มีไข่ต้มด้วย ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สองเหรียญกว่านะคะ ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรประมาณนี้นะคะ เบอร์เกอร์นะ มี มีหลาย มีหลายแบบ มีหลายแบบให้เลือกนะคะ แล้วก็สุดท้ายตรงนี้เป็นแคชเชียร์ จ่ายตังค์ละ เดี๋ยวจะไปละ อันนี้คือหวยนะคะ หวยอเมริกานะคะซื้อแล้วขูดแล้วขูดเช็คได้เลยค่ะว่าถูกได้เงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยได้เลย เดี๋ยวจะทำคลิปแยกนะคะ จะทำคลิปต่างหาก เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าหวยอเมริกาเนี่ยเขาเล่นกันยังไงแล้วมีอะไรบ้าง โอ้มัน มันมีดีเทลเยอะเลยค่ะ ได้เงินเท่าไหร่จะรวยไหมนะคะ ติดตาม อี พี ต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมการติดตามนะคะ แล้วถ้ามีคำถามหรืออะไรเกี่ยวกับอเมริกานะคะ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ PimChaya In อเมริกาก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ